ไปดู สวัสดีครับวันนี้ผมจะมามาดูสลามที่ อะไรนี่แหละ และนี่คือคนทำนะครับ เรามาดูนะครับ เป็นยังไง นี่นะครับถุงหน้าสลามที่เคยเห็นคลิปผ่านๆนะครับ เดี๋ยวเรากดลองลองกดเบาๆนะครับ กดเบาๆมันเข้าอยู่นะเนี่ย เนี่ยมันติดนะทุกคนเนี่ยมันติด
จะทำให้ดูนะ
มากินทาโร่ด้วยกันนะ
ทุกคน
เนี่ยมันติด
คะ
ดูนะ
แต่
มันจมลงไปเลยอ่ะ
จมลงไปมันจมลงไปแล้วเนี่ย
ถ้าเอาขึ้นนะ
เดี๋ยวลองเอาขึ้นมาครับ เดี๋ยวลองทำแรงๆดูนะครับ
ทาโร่โคตรอร่อยเลยนะครับ
ทำแรงๆดู ถ้าผมทำเบาๆมัน มันจะติดใช่ไหมแต่ลองดูสิ อืม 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 โอ้โอ้ นี่ครับ มันติดแค่เนี้ย เดี๋ยวลองกดแรงๆให้ดู มันจะติดไหม อันนี้
เอาแช่ลงไปเลยอ่ะ
อันนี้ออกแล้วนะ